วัดเวฬุวนาราม ตำบลในวงเหนือ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง เป็นศูนย์กลางจิตใจของชุมชนมาช้านาน วัดแห่งนี้ไม่เพียงเป็นที่ประกอบศาสนพิธี แต่ยังเป็นที่พึ่งทางใจ เป็นโรงเรียนชีวิต และเป็นแหล่งเรียนรู้สืบทอดภูมิปัญญา และวัฒนธรรมของท้องถิ่น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดเวฬุวนาราม ได้เข้าร่วมโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและคณะสงฆ์ที่มุ่งเน้นให้วัดทั่วประเทศเป็นพื้นที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และเป็นสัปปายะ เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติธรรม การเรียนรู้ และการสร้างความสุขอย่างยั่งยืนให้แก่ชุมชน โครงการนี้มีเป้าหมายหลัก สาม ด้านคือ หนึ่ง การพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพให้สะอาดและสวยงาม สอง การพัฒนาพื้นที่ทางสังคมและการเรียนรู้ด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ สาม การพัฒนาพื้นที่จิตใจและปัญญาตามแนวพระพุทธศาสนา นอกจากเป้าหมายหลักสามด้านสำคัญแล้ว วัดเวฬุวนารามยังได้น้อมนำหลักห้าสอมาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาวัดและชุมชนอย่างยั่งยืน ห้าสอคือแนวทางที่เน้นการจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างความสะอาด ระเบียบและวินัย ทั้งในวัด โรงเรียน และชุมชนรอบข้าง หนึ่ง สะสาง การแยกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้พื้นที่ใช้สอยเกิดประโยชน์สูงสุด สอง สะดวก การจัดสิ่งของให้เป็นระบบ หยิบใช้ง่าย ลดเวลาในการค้นหา สาม สะอาด การรักษาความสะอาดทั้งวัดและชุมชน สร้างสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ สี่ สร้างมาตรฐาน การกำหนดระเบียบและวิธีปฏิบัติที่ต่อเนื่อง เพื่อคงความเรียบร้อยในระยะยาว ห้า สร้างวินัย การปลูกฝังพฤติกรรมอย่างสม่ำเสมอ จนเป็นนิสัย สร้างความสามัคคีในชุมชน การนำห้าสอมาปรับใช้ไม่ได้เพียงทำให้วัดเวฬุวนาราม เป็นสถานที่ที่สะอาด สวยงาม และเป็นระเบียบ แต่ยังเป็นการปลูกฝังคุณธรรม วินัย และความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและยั่งยืน การดำเนินงานของวัดเวฬุวนาราม ยึดหลักเจ็ดขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง การจัดตั้งคณะกรรมการโครงการที่ประกอบด้วยพระสงฆ์ ผู้นำชุมชน และตัวแทนหน่วยงาน สอง การประกาศนโยบาย ให้ทุกคนในพื้นที่รับรู้และเข้าใจตรงกัน สาม การอบรมให้ความรู้ ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และการจัดการวัด สี่ การสำรวจพื้นที่ วิเคราะห์จุดเด่น ปัญหา และสิ่งที่ต้องปรับปรุง ห้า การจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับบริบทของวัด หก การลงมือปฏิบัติจริง โดยมีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เจ็ด การตรวจประเมินและสรุปผล เพื่อพัฒนาต่อยอดในระยะยาว ภายใต้โครงการนี้ วัดเวฬุวนาราม ได้ปรับปรุงพื้นที่ทั้ง เก้า ด้านสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง ป้ายชื่อวัดและแผนผังโดยสังเขป จัดทำใหม่ให้ชัดเจน ทันสมัย และเข้าใจง่าย สอง การจัดการจราจรและที่จอดรถ สาม การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์ แยกสัดส่วนชัดเจน ปลอดภัย และตรวจสอบได้ สี่ การปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาด ปลอดภัย และเหมาะสมต่อการใช้งานของทุกเพศวัย ห้า การจัดการขยะ มีถังแยกประเภทครบถ้วน หก การดูแลสภาพแวดล้อมพื้นที่เปิดโล่ง ปลูกต้นไม้ใหม่ ตัดแต่งกิ่งไม้ รักษาความสะอาด เจ็ด การปรับปรุงระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย ตรวจเช็คอุปกรณ์ให้มีความพร้อมในการใช้งาน ลดความเสี่ยงภัย และมีการติดตั้งถังดับเพลิง ป้องกันอัคคีภัย แปด การบูรณะปฏิสังขรณ์โรงครัวและหอฉัน ให้ถูกสุขลักษณะ รองรับกิจกรรมต่างๆ เก้า การบูรณะปฏิสังขรณ์อาคารเสนาสนะ ซ่อมแซมอาคารเก่าแก่ ให้คงทนและงดงาม ผลลัพธ์จากความร่วมมือของพระสงฆ์ ชาวบ้านและภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง องค์การบริหารส่วนตำบลละอุ่นเหนือ และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระนอง ทำให้วัดเวฬุวนารามเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด วัดมีความสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่นและสวยงาม วัดกลายเป็นศูนย์รวมของคนในชุมชน เกิดความสามัคคีและความภาคภูมิใจ และที่สำคัญ วัดกลายเป็นสถานที่เหมาะสม แก่การพัฒนาจิตใจและการปฏิบัติธรรม ความสำเร็จของวัดเวฬุวนารามในวันนี้มิได้หยุดที่เพียงการปรับปรุงสถานที่ แต่ยังวางรากฐานสู่อนาคต วัดจะเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ สืบทอดศาสนาและวัฒนธรรม และเป็นแบบอย่างให้แก่วัดอื่นๆในจังหวัดระนอง และทั่วประเทศ
ครับก็โครงการวัดประชาสร้างสุขสุขนะครับ ก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองก็ได้ลง เอ็ม โอ ยู กับ วัดนะครับสำนักพุทธและก็ ชาวบ้านนะครับมวลชน ผู้นำชุมชน นะครับที่จะดำเนินการโครงการ นะครับในวัน ในปีหกหก นะครับ แล้วก็ปี หกเจ็ด ก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็สนับสนุนโครงการนะครับ โดยจะมีงบประมาณประมาณ หนึ่งแสน ครับ ก็มาใช้ที่วัดเวฬุวันเนี่ย ห้าหมื่น นะครับ โดยการทำชี้ป้ายนะครับ ทางเข้าทางออกนะครับ แหล่งต่างๆ แล้วก็มีการทำร่วมกับสำนักพุทธด้วยนะครับ แล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองก็ได้ส่งเครื่องจักรมาปรับปรุงบริเวณของวัดเวฬุวันแห่งนี้นะครับ แล้วก็ยังแผนของปี หกเจ็ด หกแปด นะครับ ซึ่งเข้าแผนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแผนห้าปีตั้งแต่ หกหก ถึง เจ็ดสิบ
โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขที่วัดเวฬุวนาราม จึงมิใช่เพียงการปรับปรุงพื้นที่ แต่เป็นการเชื่อมโยงพลังศรัทธาของชุมชน เท่ากับอนุรักษ์พระพุทธศาสนา และการสร้างความสุขอย่างยั่งยืนให้แก่สังคม